วิธีการ smoke เพื่อบุก A จากกลางด่าน Mirage ครับ เริ่มต้นก็มาบริเวณนี้ครับ ชิดมุม เล็งตรงนี้ครับ ตรงร่องของใบไม้นี้ครับ กดปัดได้เลยครับ เป็นการปิดในส่วนของ jungle ครับ อีกจุดหนึ่งก็ซ้ายล่างสุดของใบไม้ครับ ตรงนี้ กดค้างนะครับ แล้วก็กระโดดปาครับ จะเป็นในส่วนของ CT ครับ และอันนี้คือผลลัพธ์เมื่อปาพร้อมกัน ก็ประมาณนี้ครับ